เดอะมิลา กลิ่นหอมมาก อันนี้ใช่รสพ่นความหอมไหมหอมไหมลูก มันคือควันอะไร
ควันเย็น
เดอะมิลา ห้อง1731ไปดูกันเลยค่ะ ฮาดาเปิดเข้ามา มีอ่างอยู่ข้างนอก
แต่
แต่ มีเด็กสองคน นั่งรอแล้ว
นั่งเหรอเปิดดีกว่า
ห้องน้ำ ทางเข้านะคะ
โอ้โอ้เฮ้ยตรงนั้นที่ไหนเนี่ยตรงนั้นที่ไหน เฮ้ยเฮ้ย
พอเดินเข้ามา ขวามือทีวี ซ้ายมือ เตียง
ไม่เสียงอะไรอ่ะ
น้ำเป็นไงบ้างคะก็อุ่นเหรอ แล้วอีกสระหนึ่งล่ะ สระนี้ สระ มิลล่า ห้องอาหารเช้านะคะ ผลไม้ อีกฝั่งหนึ่งตรงนี้ เบอร์เกอร์ อะไร อ๋อมันโถ จะมีไส้เป็นข้าว steamed pork dumpling นี่ ขนมจีบ ชาโฮ ฮะเก๋าบ้านเรา ชื่อว่าอะไร อ๋อ egg tart we have to try.